เออแม่งโคตรเงียบเลยพี่แม่งโคตรชอบสงบชิบหายเลย
ดีผมก็
แต่พอแต่พอเย็นวันเสาร์อะมาอีกสองเต็นท์
ตอนก่อนทำงาน ก่อนผมจะทำงานต้องเที่ยวอย่างนี้แหละ
เอออันนี้อันนี้เป็นมุมมุมหน้าเต็นท์พี่ที่มองออกไปอ่ะเห็นเป็นอย่างเงี้ยวิวเป็นอย่างเงี้ย
Move to attack the marked objective.
ส่วนใหญ่แบบ ถ่ายวิวอะรูปตัวเองแม่งไม่มีเลยมั้งฮะ
The enemy has secured more objectives. Let's rally and counterattack. Our forces are heading Delta.
Our forces have neutralized Delta.
มันไอ้มันไม่มีตัวนะ
We now hold Echo.
มีมีมี
นี่เหรอ
หลัง
All right, we now hold more objectives.
ไม่มีแล้วเลย
Keep pushing.
มันน่าจะเลือกได้นะแบบไม่มีปุ๊บถังดีมาก
อืม อ้าวเฮียเพื่อนตายข้างบนกูทำไงให้ตายไว้หาเออ
All right, Objective Bravo is under our control.
sniper พวกเดียว
Objective Delta has been neutralized.
รู้มึงอยากยิงกู
Objective marked. We need you supporting the attack. Be advised, Objective Echo is under attack. We currently hold more objectives. Our forces are close to taking territory. They've taken ground. Golf has been removed. Target all remaining objectives.
Echo has been captured by hostiles.
We are moving on Objective Echo. Hostiles attacking Objective Delta.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Our forces control more objectives than the enemy.
อะไรขึ้นพี่ เราไปด้วย
จะขึ้นมาเกาะไอเนี่ย เขาแล้วมันเคยฟุกเกาะ
The enemy have taken more objectives.
ได้
We are attacking Objective Delta.
แล้วก็ขึ้น ไป
Objective Echo has been secured.
Attack support needed on the marked objective.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
Hostile forces hold more objectives.
เออไอ้นี่แหละที่พี่จะขึ้น
They're close to taking territory.
มา
อยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้หลังนี้
เออไอ้เหี้ย
หลังนี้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 ข้างหลังนี้เออ
We have heavy armor ready for combat.
นี่แหละไอ้สัตว์มุมอร่อยอีกแล้ว
เออหนึ่งตัว
เออ <laughs> เออเอาไปไปไปกระสุนเอาไปเอากระสุนไป
Be advised, we've lost ground to the enemy. They've taken objective Alpha off the map.
อืม
เออไอ้สัตว์โอ้ยที
ได้อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยหอหอหอเรา
ไม่โดนได้ไงวะ What the fuck ผมชอบชอบอ่ะ
โดนไหม
มันโดนบ้างไม่โดนบ้างพี่ ได้แต่สกิดสกิดอ่ะ
ได้อีกแล้ว <laughs> นี่ไอ้นี่เอาโล่ไปอีกอันนึงกันเหนียว อืม
เดี๋ยวฮอมาฮอมามามา เยี่ยฮอล่วงก่อนแต่เอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่มั่งแม่นอยู่ไว้ฮะ
Our forces have neutralized Delta.
<laughs> มุมอร่อย ไอ้มุมอันนี้ก็น่าไปนะหอเขาอันเนี้ย
All right, we've secured more objectives.
อืมอย่างนี้ ดีละ
Let's hold it.
อ้าวเฮ้ย
Attack support needed on the marked objective.
อืมได้ด้วย <laughs> เฮ้ยจีน
ยิง อาร์ พี จีไม่ไม่ตาย
จีนโดนไอ้สัตว์
Attack helicopters confirmed.
เฮ้ย มุมอร่อยมุม
เอาไง
Pilots are ready to deploy.
อร่อย
ไงเพื่อนอ่าอ่าไปยิงเลยอ่าเออยิงเลย
เออเออยิงดีเออเอาเอาเนี่ยกูหาเหลี่ยมมาให้มึงแล้วมึงยิงไป
ยิงเลย
มุมอร่อยมุมอร่อยอ้าวกระสุนไม่อั้น
Confirmed at Echo.
เฮ้ยตึกนี้มีตัวนะตึกนี้มีตัวนะ
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นน่ะน่ะน่ะพี่มาร์กไว้ให้อ่ะ
โอเค
นี่น่ะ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 เอาถังเอาถัง
We have lost Echo.
โดนป่ะโดนป่ะเออ
หลบไปแล้ว
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
หลังข้างล่างเราข้างล่างเราโดนนะ
เออข้างล่างเราโดนว่ะ
Be advised, the enemy now controls more objectives.
มีป่ะวะอยู่ไหนวะ
<laughs>
Hostile forces hold more objectives.
งงวะเด็ก สัตว์
They're close to taking territory.
เติมก่อนพี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยฮอฮอ อืมไม่โดน
ฮอฮอฮอ
อะไร
Objective Echo is now under our control.
Be advised, enemies are attacking objective Foxtrot.
เอ อ เดี๋ยว
Be advised, we've lost ground. Objective Bravo is no longer part of the op. Hostiles now hold more objectives. Out.
ไอ้เหี้ยมันยิงสวนมันยิงสวน
พี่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  ผมมาผมมาผมมาผม
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว หลบก่อนหลบก่อน
ตาย
We now control more objectives.
อุ้ย
Secure our defenses.
อื้อหือ ล่วงหมดไอ้สัตว์ ตายตายไม่ต้องกลัวเดี๋ยวชุบให้
โอ้ย
ยิงปะอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แพ้
กำแพงแตกเลยสัตว์แม่งยิงมาจาก
The enemy has secured more objectives.
นู้นมาจากดีด็อก
Let's rally and counter.
เดี๋ยวรอกำแพงก่อนกำแพง reload อยู่
โอ้ยโอ้ย
Our forces are hitting Delta.
อืม
All call signs. Aircraft now ready for deployment. We now control more objectives. Secure our defenses.
We need attack support on the marked objective.
โอ้ยเพื่อนนี่ก็มันเลยนะไอ้ห่า
กระสุนหมดพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไปไป เออ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน เฮียมุมอร่อยมุมอร่อย
เออเออเออ
อุ้ยอุ้ย
เออ
We're attacking objective Echo.
เพื่อนมึงตายอีกแล้ว ข้างล่าง
All right, friendlies now control all objectives. Top work. Be advised, we need to run defense of the marked objective.
Sniper อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคพี่ผมฆ่าตัวตายก่อนนะ
เฮ้ยมึงยิงมึงยิงมาเออ
เอา sniper ไปยิงมัน เห็นแล้ว sniper เพื่อนตายเพื่อนตาย
อุ้ยเพื่อนก็ ตาย
ตายหมดแล้วเหรอเหรอ
นั่งอยู่
Friendlies now control all objectives. Solid work.
วายตายเอ้ยย่อย่อย่อไอ้สัตว์
เอ อ ย่อย่ออุ้ยอุ้ยกูเกือบตาย
มันมีสองตัวมีสองตัวสองตัว
มันภูเขาอ่ะมันภูเขาอ่ะ
ตายไอ้ตายมันเข่าตายควายตาย ตาย <laughs> บอกแล้ว
มุมอร่อยมุมอร่อย เสร็จไอ้สัตว์เจอมุมอร่อยแล้ว แสดงว่าแต่ละแมปเราจะมีมุมอร่อยของมันอยู่
ตายตายไอ้เหี้ยตัวเดิมเป็นตัด
<laughs>
ไปตายอีกแล้ว โอ้ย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  โอ้เพื่อนตกใจ
เฮ้ยกระโดดร่มใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนลงมา
อ๋อเพื่อนเพื่อน
Enemy helo west of your location.
หุ้ย ไอ้เฮียฮอเว้ยมันมาเอาคืน มาเอาคืนมาเอาคืน เพื่อนไป engineer เล่นมันหน่อยดีว่าเพื่อนเออตายหาไปแล้ว โดดร่มไปข้างล่างอ่ะ อืม ไอ้สัตว์
ตัด
แหมกำลังได้หมูอร่อยเหมือนกันเนี่ย
เฮีย
อีโดน
เดี๋ยวตัวนึงแหละ
Aircraft fueled and ready. Pilots are ready to engage.
ไหนวะ
มองไม่เห็นกันไหม
เฮ้ย
อุ้ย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 เฮียใครตายวะเนี่ย
เฮียแลกกันแลกกันแลกกันพี่ตาย ยิงเพื่อนมันตายมันยิงกลับ มันขึ้นมาบน tower แล้ว
เอาเดี๋ยว
Be advised, hostile attack launched on Delta.
โอ้บนหัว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 
อือหือ พี่โดนปืนพกด้วย ขึ้นไป ขึ้นไปตุ๋ยหลัง มีมีมีไหมมีไหมนี่นี่เสียบปะดิ เสียบเออไอเสียบไอเหี้ยไม่เห็นนะ เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่รักกูแล้ว
หึ
อะไรอะไร
เมาเฮียโดนเลย เออจบพอดีผมมุมอร่อย
เหี้ยตัดใจวะ ตัดใจจนบวกสไนได้เว้ย
เออ มุมอร่อย เข้าน้ำแป๊บ <laughs>
ได้ได้